ก็การบวชครั้งนี้นะครับ ก็เข้าไปเรียนเรื่องปฏิจจสมุปบาท นะครับ ทีแรกเลยเนี่ย ผมก็คิดว่าปฏิบัติธรรมไปเถอะ นะครับ เดี๋ยวมันถึงเองแหละเดี๋ยวมันเป็นมหาสติเองแหละ เดี๋ยวมันบรรลุธรรมเองแหละ แต่พอผมไปเรียนปฏิจจสมุปบาทแล้วเนี่ย ความเข้าใจที่แรกตั้งแต่แรกเนี่ยผิดหมดเลยครับ เพราะการที่จะเราจะเดินไปสถานที่ใดสถานที่หนึ่งเราก็ต้องมีแผนที่ เราก็ต้องมีผู้รู้มาสอน เราจะไปคนเดียวเนี่ย นะฮะโดยที่ไม่ถามใคร โดยที่ไม่รับฟังใครเลยเนี่ย มันเปรียบเสมือนน้ำชาล้นแก้ว นะครับ รินเข้าไปเท่าไหร่มันก็หกหมดแหละครับ แล้วมันก็จะอยู่ที่เดิมแหละครับย่ำเท้าอยู่ที่เดิมไม่ไปถึงไหนครับ เพราะฉะนั้นปฏิจจสมุปบาทคือคำตอบ คือสิ่งสิ่งหนึ่งที่ เป็นคำตอบกับทุกๆทุกแนวในการปฏิบัติ นะครับ ที่เราเห็นเห็นกันอยู่ไม่ว่าจะเป็นแนวปฏิบัติดูจิต แนวปฏิบัติหลายๆอย่างนะครับ และแม้กระทั่งว่าสติปัฏฐานสี่เนี่ยดูกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมเนี่ย มันจะเข้าใจกระจ่างหมด นะครับ ขอให้ทุกคนเปิดใจ รับรู้ เรียนรู้ปฏิจจสมุปบาทให้ละเอียด แล้วทุกคนก็จะเข้าใจแนวทางเดินไปสู่ อริยมรรค อริยผลทุกคน นะครับ ก็ขอฝาก การเรียนรู้ครั้งนี้นะฮะเรื่องปฏิจจสมุปบาทคอร์สนี้เนี่ยเราสอนกันเรื่องนี้ นะครับก็ขอให้ทุกคนตั้งใจเรียนเปิดใจรับ มันมีแต่ ประโยชน์นะฮะ ผมคิดว่ามีแต่ประโยชน์เพราะสิ่งสิ่งนี้ถ้าไม่ดีจริง พระพุทธเจ้าคงไม่ให้พวกเราเนี่ยนะฮะมาทำการสังคีตมาทำการเรียนรู้พระพุทธเจ้าบอกว่าให้พวกเราเรียนรู้เรื่องธาตุ เรื่องอายตนะเรื่องปฏิจจสมุปบาทจึงจะรักษาพระศาสนาเราไว้ได้ เพราะฉะนั้นขอฝากทุกคนเรื่องปฏิจจสมุปบาทด้วย ให้ช่วยๆกันเปิดใจกว้างเรียนรู้รับรู้แล้วจะเห็นว่ามันมีประโยชน์จริงๆ มันจะหายสงสัยไปเยอะเลยครับขอบคุณครับ